สวัสดีครับ วันนี้เรามา review ของเล่นกันโอ้ของเล่นเต็มเลยวันนี้ มาเดี๋ยวผมจะมาเปิด นี่เอาเลย ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเล่นของเล่นโชว์ นี่หมู
พี่จอน
พริกหมู
ว่า
ตึ๊ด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  มาต่อมาเป็น
บอก
นี่ จระเข้
สี
crocodile
แต่ว่าแก
นี่
แต่ว่าแกเป็น
วันนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ครบทุกตัวเลย
แล้วนะหนึ่งชุด
นี่อันนี้เป็นช้าง elephant
ไม่รู้เลยพี่
ช้างนะครับผม นี่ก็เป็นช้างนะครับ แต่เป็นแม่ช้าง
ไม่รู้แต่ว่าพี่เก๋อะเหมือนไม่รู้จนที่แล้วไม่คิด
นี่
บอกว่าพี่กรณ์อะลงไปแล้ว
โอ้ นี่เลย
แต่ว่าพี่
สุดยอด ตึ๊ดตึ๊ด นี่ ต่อไปนะครับผม จะเป็นกอริลลา คิงคองนี่มีไฟด้วยตัวนี้มา โอ้ดูหมูนะหมูเดินไปนู่นแล้ว นี่ต่อมานะครับผม
เหมือนแบบ
นี่
ไปใช่ไหม
ไดโนเสาร์คอยาวนะครับผมตัวนี้นี่เดี๋ยวเดินให้ดู นี่ เดินสวยมาก
ไม่รู้ไง
แข่งกัน นี่
อันนี้เอาเนาะ
มา ต่อมานะครับของเล่นชิ้นต่อไป ปลาโลมา เป็นไงสวยไหม
ลองสีเขียวก่อน
นี่เดี๋ยววางให้ดู ว้าวนี่ โอ้ มาต่อมานะครับผม จะเป็น เดี๋ยวเรามาดูฮะอันนี้วัวเต้นได้ ตึ๊ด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  นี่ นะ เฮ้ยโอ้โหก็ได้วิ่งมาเฉยเลยฮะตัดซีนมาก มานะครับผม ต่อมา เป็น ไดโนเสาร์ เอ้าเขาก็ได้กัดหางอยู่ อ้าวไม่ออกเลย นี่ นี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย